สวัสดีครับสบายดีเพื่อนๆ FC ทุกคนเนาะครับ วันนี้มาพบมาพ้อกับน้องนกสาวสวรรค์กับบ่าวลาวใต้เนาะครับ มี FC เพิ่น ถามมาว่าอยากให้เปลี่ยนใบมีดจักรให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า เนาะเพื่อเพื่อนๆมาเบิ่งรับชมกันเด้อครับ สิมี เปลี่ยนใบมีดเนี่ยก็สิทำความสะอาดฟันให้พี่น้องเบิ่งเนาะแกะขี้ฟันออก สำหรับช่องของน้องนกสาวสวรรค์กับบ่าวลาวใต้ก็สิมีซ่อมจักรแล้วก็เย็บผ้าคือเก่าครับผม เย็บผ้าเย็บเสื้อผ้าเย็บกางเกงเด้อครับ อุปกรณ์ของเราก็สิมีกุญแจเนาะ เบอร์7นะครับแล้วก็สิมีใบมีด ครับไขควง ก่อนอื่นนำมาไขตัวนี้ก่อนนะครับ นี่น็อตนี่ ใบมีดข้างบนครับ จริงๆมันจะมีใบมีดข้างบนครับใบมีดข้างล่างแต่ว่าจะเอาใบมีดตัวเก่าของมันข้างล่างมันยังใส่ได้ดีอยู่ ปลดล็อกตัวนี้นะครับแล้วก็ ตอกไปจักหน่อยต่อไปล็อกเมียน ล็อกเมียนล็อกไว้เหมือนเดิม นะครับ สำหรับพี่น้องที่เปลี่ยนใบมีดข้างล่างมาไขตัวนี้นะครับ มีน็อตนี่ หรือว่าเอากุญแจก็ได้ มันมาใส่มือ นี่ครับ ใส่เบอร์7แล้วก็ถอดมาข้างล่างนะครับ ทำความสะอาด สำหรับใบมีดตัวข้างล่างตัวนี้เนาะ มันจำเป็นต้องไปซื้อใหม่เนาะพี่น้องเนาะถามเบิดแต่มันใส่งานมีดบ่คมนะครับต้องเอาไปรับเอา ไปให้ช่างเขารับให้นะว่าร้านนะรับกรรไกรนะรับมีดนะฮะเขาก็สิรับให้คือเก่าพี่มันสามารถใส่ได้มาฮอดพี่ นี่มันยังยาวอยู่บ่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่แต่จะซื้อก็ซื้อแต่ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันรับบ่ได้เนาะมีดข้างบนนี่ ถ้ามันมีปัญหาก็ต้องได้เปลี่ยนเอาถิ่มอย่างเดียว นี่นะครับยัดใส่ทางนี้คือเก่า วิธีตั้งของมันก็คือเอาปลายใบมีดนี่ เนี่ย ปลายใบมีดตัวนี้ ที่เราเอาใส่เมื่อกี้ ให้มันพอดีครับเท่าๆกับแป้นเนาะนี่แป้นฟันจักรนี่ เอาขึ้นสูงกับบ่ได้ต่ำกว่านี้กับบ่ได้เอาปลายมันคมๆมันนะพอดีกับแป้นไปเลยเนาะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็มาล็อกเมียนคือเก่า แต่ก็สิเปลี่ยนใบมีดข้างบนแล้วก็ต้องมาเบิ่งตัวนี้เนาะครับ หลังจากเปลี่ยนข้างล่างแล้ว ใส่กุญแจเบอร์7คือเก่าครับผม นี่มาไทยครั้งนี้ครับ นี่นะครับน็อตตัวนี้ครับ ใช้เบอร์7หันขึ้นข้างบนครับผม นี่หมุนไปข้างบนนะครับ ถอดน็อตออกมาเลยนะครับ จับใบมีดของเราออกมา ตัวนี้มันสิรับบ่ได้เนาะถ้ามันมีปัญหาก็ต้องเปลี่ยนถิ่มอย่างเดียว แต่ของผมยังดีอยู่ผมก็สิใส่ตัวเก่านี่เด้อเฮ็ดวิธีการเปลี่ยนให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆผมก็ใส่ตัวเก่าเนี่ยเข้าไปคืน จากนั้นก็เอาใส่คือเก่า คันมีพี่น้องมีตัวใหม่ก็เอาตัวใหม่มาเปลี่ยน นี่ดันลงไปจังซี่ เอาน็อตจับมันก่อน ง่ายๆครับผม ถ้าไปเรียกช่างเพิ่นมาเปลี่ยนให้เพิ่นก็ฟาดลงไป100กว่าบาท200บาทมาได้นี่ เดี๋ยวก็หมุนลงเบิ่งก่อนนะครับหมุนลงเบิ่งหมุนไปข้างบนนี่ ไม่มีเห็นเฮามันสิ อันยักเข้ามาใกล้ๆกันก่อนจักหน่อย ต่อมานี่ ล็อกเมียนเนาะ ล็อกแน่นๆแล้วก็มาหมุนเบิ่งนะครับ หมุนเบิ่งนี่ ถึงกับปลายใบมีดมันบ่เท่ากันเนี่ย มันบ่ลงไปข้างล่างเราก็ต้อง ปรับลงไปอีกจักหน่อย นี่หมุนน็อตแล้วก็ค่อยๆตอกลงไปนี่ เวลาถ้ามันห่างกันเนี่ยข้างบนกับข้างล่างมันบ่ลงไปปาดกันเนี่ย เวลาตัดผ้ามันสิบ่คมผ้าสิบ่ขาด เอาลงให้มันเกยไปอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ล็อกเมียนครับผม แล้วก็มาหมุนตัวนี้นะครับที่ว่าปรับตะเข็บใหญ่หน่อยของเราน่ะ ใบมีดมันสิ อันนี้ก็ดันออกมา ดันมาใส่ตัวข้างนอกให้มันแน่น มือกดไว้ แล้วก็ล็อกไว้ ฐานบ่แน่นแล้วมันก็ตัดผ่าบ่ขาดคือเก่า นี่ครับผม วิธีเปลี่ยนใบมีดจักรก็ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธี ทำความสะอาดขี้ฟันจักรเนาะ มันสาเหตุที่ให้จักรเขาอืดได้ตัวนี้ได้ขาดได้กระโดดได้นั่นแหละขี้ฟันจักรถ้าเขาบ่เอาออกเนาะ ปลดน็อตตัวนี้นะครับ2น็อต สำหรับคลิปหน้าเนี่ยบ่าวลาวใต้ว่าสิ เฮ็ด จักรเย็บเข็มเดียวเนาะสิปรับวิธีเอาวงเดือนออกมาทำความสะอาดหรือว่าด้ายกระโดดด้ายขาดจังซี่ เห็นบ่นี่ขี้ฟันจักรของเฮาหลายดีนี่ เฮาต้องเช็ดมันเช็ดมันถูมันเฮ็ดงานในชุดหนึ่งต้องเช็ดเพราะว่าเช็ดให้ด้ายขาดหรือว่าด้ายกระโดดหรือว่ามันอืดจังได๋สักอย่าง พยายามเอาขี้ฟันออกตลอด เนาะครับเดี๋ยวสิมีจุดนี้อีกจุดหนึ่งเนาะขี้ฟันนี่ พยายามออกมาเห็นเบิด นี่ หา เข็มหรือว่าหาเนี่ยปากคีบจังซี่ คีบออก จากนั้นจักรเฮาก็สิได้หยิบม้วนคือเก่า มันหยอดน้ำมันจักรนำ ถ้าจักรมีปัญหาคอมเมนต์มาเลยครับบ่าวลาวใต้สอบถามบ่าวลาวใต้ได้ บ่าวลาวใต้ก็บ่เก่งพอแก้ไขได้อยู่ครับ ล็อกเป็นคือเก่านะครับ ทางนั้นก็เขา เดี๋ยวเราไต่สิมาลองตัดผ้าให้เบิ่งเนาะ หลังจากที่เอามีดเขาแล้ว มาเราไต่สิบ่ทันแย่ได้เนาะตัดผ้าซื่อ นี่ครับ คมคือเก่า นี่ เรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลาวใต้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวใต้น้องนกสาวสวรรค์กับบ่าวลาวใต้ด้วยครับ สำหรับดีขอบคุณครับสวัสดีครับ